ถ้าแบบนี้ขาดสามเดือนรับรองสิวหายเหมือนโบดู แห้งเกินไปอ่ะเอออะไรประมาณนี้แล้วทุกคนดูสิหลังจากที่ใช้เรตินเอ เออคือแบบหน้าดีขึ้นมากไม่น่าเชื่อว่าดิฉันเคยเป็นสิวหนักมาก่อนนะ Hi girl สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง bobong Channel นะคะ อันนี้ก็คือหนังหน้าสภาพหนังหน้าที่ใช้เรตินเอครบสามเดือนเลยนะทุกคนจะบอกว่าหน้าดีขึ้นมากทุกคนสังเกตสิจากวันแรกที่โบใช้เดือนสองหรือว่าเดือนสามนี่แหละที่โบเพิ่งใช้แรกที่โบทำคลิปไปวันที่สิบแปดที่โบใช้ใช่ไหมจะไม่ได้เหมือนกันว่ากี่เดือนแล้วแต่ถ้าจะไม่ผิดประมาณสามเดือนแล้วทุกคนดูหน้าตอนนี้แล้วเนี่ยมันเป็นสิวอะไรไม่รู้ว่ามันเพิ่งขึ้นแล้วก็มันแตกไปแล้วเดี๋ยวโบจะขออนุญาตใช้อันนี้แทนนะครับเพราะว่าแบบเออเดี๋ยวผมมันโดนหน้าเวลาทาครีมใช่ไหม ก็คือหลอดที่สองเลยนะคะอันนี้เพิ่งแกะเมื่อคืนดู จะบอกว่าตัวนี้ใช่ไหมตอนนี้มันหายากมากทุกคนก็คือโบกว่าจะได้ หลอดนี้มาใช่ไหมไปหาประมาณ สองสาม ร้านนะทุกคนแต่โบไปเจอร้านที่แบบมันติดกับเซเว่นอะทุกคนเออมันมีขายอยู่ทุกคน แล้วก็วันนี้โบก็ไม่ได้จะมารีวิววิธีการใช้อะไรเพราะว่าโบเคยบอกไปแล้วใช่ปะทีนี้อะโบจะมาบอกวิธีทำให้ใช้ยังไงไม่ให้หน้าแห้งก็คืออะไม่รู้ว่าวิธีนี้ของโบมันถูกหรือว่าผิดแต่โบทำแล้วมันหายไงทุกคนเออมันไม่ต้องมีหลักการอะไรหรอกถ้าเราใช้แล้วสิวหายเออก็พอใจแล้วปะ แล้วก็เราจะใช้ตัวนี้ก่อนใช้เรตินเอนะคะ ก่อนนอนโบจะใช้ตัวนี้มาตลอดนะคะเพราะว่ามันช่วยให้หน้าของเรามันไม่แห้งแล้วก็แบบไม่เป็นขุยอะตอนเช้ามาเพราะว่าปกติแล้วโบใช้เรตินเออย่างเดียวใช่ปะตื่นขึ้นมานี่คือแบบหน้าแห้งหน้าลอกมากเลยแล้วก็หลังล้างหน้าจะจะทาก่อนนอนใช่ปะคือแบบประมาณตอนนี้เออหน้าแห้งมากแล้วก็ยิ่งทาเรตินเอไปอะมันก็จะช่วยหน้าแห้งไปเออพอเวลายิ้มใช่แล้วก็มันเป็นรอยเลยอะทุกคน แล้วก็จะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะตัวนี้มันจะมีสองสองแบบก็คือแบบกลางคืนแบบกลางวันนะคะตัวนี้โบจะใช้เป็นกลางวันนะคะมันจะไม่มีตัวนี้หลักๆมันจะมีวิตามินซีค่ะมันจะมีมันจะเป็นหมวดพวกมอยเจอไรเซอร์ทำให้หน้าของเราวันก็คือ ชุ่มชื้นอ่ะเออจะใช้ประมาณนี้อ่ะโบจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าแบบเออหน้าของโบแห้งมากไง ตัวนี้จะช่วยให้หน้าของเราวันกระจ่างใสขึ้นแบบกระจ่างใสขึ้นมาแล้วก็ทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นแล้วก็ลดพวกรอยสิวอะไรประมาณนี้ทุกคนรอยด่างดำอะไรแบบนี้ ดูสิเออหน้าชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยอ่ะ เออแล้วก็ตัวนี้อ่ะโบไม่แพ้นะทุกคนตัวนี้มันเป็นวิตามินซีรุ่นใหม่อ่ะเออแต่โบเคยรีวิวไปแล้วประมาณเดี๋ยวหนึ่งปีหรือว่าสองปีไปแล้วอ่ะเออที่โบเคยรีวิวอันนั้นจะเป็นแบบโฉมเก่าอันนี้โฉมใหม่นะปัจจุบันที่โบใช้นะแต่ราคากล่องใหม่คือแบบโฉมใหม่ใช่ไหมคือแบบแพงมากโบซื้อมาประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออทุกคนแต่ก็ยังดีที่แบบบูสมันชอบมีโปรโมชั่นอ่ะเออทุกคนแล้วก็ใช้ตัวนี้แทน อันนี้หน้าสดจะบอกว่าหน้าดีขึ้นมากแล้วทุกคนจะบอกว่าหน้าดีขึ้นมากนะตั้งแต่ใช้เรตินเอกับวิตามินซีตัวนี้อ่ะเออ ดูทุกคนดู คือมันดีจริงๆนะ ก็คือโบไม่ได้อยากให้ทุกคนเชื่อโบ แต่โบพิสูจน์มาแล้วว่ามันมันดีจริงอ่ะเออ ดูสิ ตรงนี้ไม่ต้องแบบสังเกตนะ <laughs> เพราะเออ วันนั้นอ่ะมันผมยาวใช่ไหมมันเข้าตาและโบแบบ รำคาญอ่ะเออ ก็เลยตัดเองเลยค่ะ แล้วทีนี้มันก็แหว่งอีดอก <laughs> เดี๋ยวจะใช้ในปริมาณแบบเออ ใครติดตามโบก็น่าจะรู้ว่าโบใช้ปริมาณเยอะใช่ปะเราจะให้ที่เป็นรอยสิว แล้วก็ประมาณนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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  ตรงนี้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  มันจะมีพวกรอยอยู่ตอนนี้ ตอนนี้อะสิวไม่ค่อยขึ้นแล้ว ก็คือสิวไม่ขึ้นตั้งนานแล้ว มันจะขึ้นประมาณวันหนึ่งเหมือนหนึ่งเม็ด ไม่ก็สองสามวันเม็ดหนึ่งอะแต่มันจะมีพวกรอยสิวเออเยอะ เพราะว่าตอนนั้นที่โบใช้แรกๆคือแบบสิวเยอะมากนะ ใครที่ดูคลิปแรกก็น่าจะรู้ แต่ถ้าใครยังไม่ดูไปเลื่อนดูไปเลยนะคะ ไปเลื่อนดูเลยค่ะว่ามันหนักแค่ไหน แล้วตอนนี้เออมันหายดีมากทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็จะปาดปาดปาดเลย มันหายเว้ยโบทำอย่างนี้มันหายจริงทุกคน เพราะว่าวิตามินซีเมื่อกี้อ่ะมันเหมือนจะมีวิตามินซีแต่หลักๆแล้วมันช่วยให้หน้าของเราชุ่มชื้นนะทุกคน ไม่ให้หน้าของเราแห้งเกินไปอ่ะเอออะไรประมาณนี้แล้วทุกคนดูสิหลังจากที่ใช้เรตินเอ เออคือแบบหน้าดีขึ้นมากไม่น่าเชื่อว่าดิฉันเคยเป็นสิวหนักมาก่อนนะ แต่ที่สำคัญก็คือเรตินเอแล้วก็วิตามินซีช่วยไม่ได้ก็คือใต้ตาดำนะคะเพราะว่านอนดึกมาก เชื่อทุกคนแล้วมีใครเป็นเหมือนโบปะคือช่วงนี้อ่ะไม่ได้ไปไหนไม่มีเรียนแล้วก็เขาไม่ให้ไปไหนด้วยเพราะเคอร์ฟิวใช่ไหมแล้วก็แบบโรคระบาดก็คือแบบนอนดึกมากอีดอกหกโมงเช้าคือเพิ่งจะได้นอนอ่ะโอ้เคยเป็นเหมือนโบบ้าง นี่ไงจะประมาณนี้อันนี้คิ้วจริงนะคะ แต่มันไม่ค่อยจะเป็นทรงอ่ะเออทุกคน เออประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ทาไปเลยค่ะแล้วก็หลังจากเสร็จเราก็ปิดฝาใช่ปะปกติแล้วก็เก็บ ถ้าแบบนี้ค่ะสามเดือนรับรองสิวหายเหมือนโบดู แล้วดูมันหายจริงเว้ยทุกคนคือแบบมันหายดีมาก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 เลยอะทุกคนอยากให้ทุกคนใช้อะเพราะว่าใครที่เป็นสิวใช่ไหมคือโบอยากให้ทุกคนหายจากวงจรที่เป็นสิวเหมือนที่โบเป็นอยู่เพราะว่าโบตอนนี้โบก็สิวหายแล้วนะทุกคนคือโบอยากให้ทุกคนหายจากวงจรที่เป็นสิวอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้โบก็หายแล้วถึงจะไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็หายประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนแล้วโบก็คืออยากให้ทุกคนหายเหมือนที่โบหายอ่ะเข้าใจปะก็คือโบหลุดจากวงจรนั้นไปแล้วโบก็อยากให้ทุกคนหลุดเหมือนโบอ่ะเออเพราะว่าโบเข้าใจว่าคนเป็นสิวมันรู้สึกยังไงคนไม่เป็นสิวอ่ะมันไม่เข้าใจหรอกคนที่ไม่เป็นสิวใช่ไหมก็จะบอกมันเป็นสิวแค่สองสามเม็ดเรื่องปกติแต่มึงเข้าใจคนที่เป็นสิวไหมหัวอกคนเป็นสิวอ่ะเออมันรู้สึกยังไงเวลามีคนทักถามว่าเออทำไมสิวทำไมไปทำอะไรมาสิวเยอะอะไรแบบนี้อ่ะเออมึงเข้าใจปะและที่สำคัญอ่ะถ้าแบบ ถ้าเจอกันอ่ะเจอเพื่อนแล้วก็เพื่อนที่มีสิวเยอะก็คือไม่จำเป็นต้องทักไม่จำเป็นต้องอะไรเลยถ้าจะให้ดีก็บอกว่าเออทำไม ทำไมสวยขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่ต้องทักเรื่องสิวก็ได้ค่ะเพราะว่าจะทำให้ฉันแบบหมดกำลังใจในการรักษาเลยอะค่ะทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวเออจะบอกว่าตัวนี้เรตินเอใช่ไหมตอนนี้มันหาซื้อยากมากทุกคน แต่ถ้าโบแนะนำนะคะ ลองไปดูร้านที่แบบใหญ่ๆใหญ่ๆอ่ะส่วนมากร้านเล็กๆเดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยขายหรอก เพราะว่าเขาเลิกนำเข้าในประเทศไทยไปแล้วนะคะ แต่ตัวนี้หาซื้อได้ที่บูธวัตสันทุกสาขานะคะ แต่ตัวนี้แนะนำซื้อเฉพาะที่แบบโปรโมชั่น อย่างพวกต้นเดือนต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนจะบอกว่าลดเยอะมากตอนนั้นที่โบซื้อใช่ปะตอนแรกโบไปซื้อราคาหนึ่งชิ้นอะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่รอบที่สองมันเออมันโบไปตรงกับที่มันมีโปรโมชั่นอะเออแล้วก็มันลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกคนตกชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอีดอกควบคุ้มมากเลยอะจะบอกว่าถูกมากทุกคน แต่ถ้าใครอยากรู้โปรโมชั่นอะไรของมันนะคะก็ติดตามในเพจมันได้เลย Boots Thailand อือรีวิวเก่ง <laughs> แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ใช่ไหมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบด้วยนะคะสวัสดีบ๊ายบาย see ya.